ต้องเป็นคนเล่าสู่กันฟังให้พี่ฟังนะคะ วันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตเกริ่นนำเท่านี้ก่อนนะคะ อยากให้แนะนำตัวค่ะ แทนจากมสก็ได้นะคะ ชื่อ
ผมชื่อนายสุเทพเป็น
ต่อไปเลยนะคะ บ้านไม่รู้เหมือนกันผมก็ทราบแค่หมู่ผมนะครับ นะคะ ต่อไปนี้เป็นเป็นบทเรียนใหม่นะคะ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ย กลับไปสำรวจว่าบ้านเรามีกี่หมู่นะคะ มีผู้ใหญ่บ้านกี่
ประธานของตำบลสเตงค่ะ
ตำบลสเตงนะคะรับผิดชอบกี่หมู่บ้านนะคะ
คืออยู่ในเขตเทศบาล
เทศบาลนะคะกี่ชุมชนเรารู้ไหมคะ
มีอยู่
ชุมชนนะคะ ต่อเลยค่ะ
ชื่อนายเป็นประธานเป็นประธานตำบลบางสะเรง
บางสาเรงดูแลกี่หมู่บ้านคะ หกหมู่บ้านนะคะเอาเชิญต่อเลยค่ะ
มายพาค่ะเป็นประธานอำเภอด้วยแล้วก็ประธานตำบลปอเซ้งด้วยค่ะ
ตามประธานอำเภอ
เมือง
อำเภอเมืองนะคะตำบลปอ
ทั้งหมดวัด ยะลาก็
สามหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
สามชุมชนหรือว่าสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านนะคะเอาช่วยพี่กับน้องได้ยังไงพี่เลี้ยงข้างหลังเนี่ยค่ะ อ่า
เอาเริ่มเริ่มเริ่มห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่าค่ะเชิญ
ครับรับผิดชอบ ถ้าทางของทหารก็สามตำบลครับ แล้วมาด้านรับผิดชอบทำดีมีอาชีพกว่าสองตำบลคือตำบลยุบ
ตำบลไหนบ้างคะ
ตำบลอ้อเส้งตำบลหน้าถ้ำตำบลนิดนตำบลลำใหม่ตำบลลำพญาครับ
มาจากกองร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดหนึ่งสอง ครับรับผิดชอบตำบลลิดลครับ
ตำบลลิดลนะคะ
ครับ
รับผิดชอบสองตำบลครับตำบลสเตงกับตำบลท่าสาม
เจ็ดรับผิดชอบรับผิดชอบตำบลตาเซครับ
ตำบลตาเซนะคะ
ผู้ช่วยพี่เหรอครับ
ค่ะ ที่ไหนนะคะ
ชมรมบ้านบุดีตำบลบุดี
ตำบลบุดีเนี่ยสามารถขายน้ำชาได้แล้วนะคะ
ขายได้แล้วครับ
อาคารที่ตั้งก็เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะคะได้เนี่ยถึงแม้เราเป็นเด็กสามารถไปแขวนกับกิจกรรมของผู้ใหญ่ได้เนี่ยถือว่าเป็นคน ประสานได้ดีนะคะใช่ไหมคะน้องสามารถเข้าทุกเดือนไหมคะ
ตอนนี้ยังเขาเขายังไม่ได้ชวนไป
เขายังไม่ได้ชวนนะคะ
ทุกอย่างเลยแต่ว่าตรง ก็สมาชิกก็เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยครับเพราะว่าตอนนี้เช็คดูว่าร้านน้ำชาในตำบลของเรายังมีกี่ร้านอยู่เพราะว่าเราต้องดูเช็คว่า อะไรอ่ะ ลูกค้าที่จะเข้ามาที่ร้านเรานี่เขาจะมีหรือเปล่าตรงนั้นเพราะว่า
สถานที่ตั้ง เราสร้างใหม่ไหมคะเออถามลืมถามว่าสร้างใหม่หรือว่าเราไปแค่ปรับปรุง แล้วงบพอไหมคะ อ่าไม่พอ